สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่า5พยักหนี คุณคิดว่าพลังทีม 250 ล้านถึง 300 ล้านต้องเติมเท่าไหร่ ถ้าผมบอกว่า ID นี้พลัง 260 ล้าน เติมไม่เกิน 400,000 คุณเชื่อหรือไม่ วันนี้ผมจะมาบอกสูตรการเป็นตัวบั๊กด้วยสูตรทั้งหมด 5 ข้อที่ทุกคนสามารถทำได้ แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป 1 ล้าน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%แพ็ค One Punch Man เราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่า5พยัคฆ์หนีเนี่ยวันนี้ก็อยู่ช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม One Punch Man The Strongest เนี่ยวันนี้เราจะมาบอกสูตรการเป็นตัวบั๊กด้วยสูตรทั้งหมด 5 ข้อเนี่ยที่ทุกคนสามารถทำได้เนี่ยว่าเติมน้อยยังไงถึงจะเป็นตัวบั๊กเนี่ยแต่ก่อนที่ไปรับชม อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป 1 ล้าน sub ด้วยนะครับค่ะประมาณ 70,000 ก็จะ 1 ล้านแล้วนี่ครับแล้วก็ช่องเราไม่โหลดสมาชิกเพียง20 บาท 35 บาท 50 บาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ฟรีไฟ Roblox One Punch Man และเกมอื่นอีกมากมายเนี่ยครับสามารถสมัครกันมาได้เลยเนี่ยครับมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์เท่ๆใช้เนี่ยครับส่วนใครที่อยากเป็นตัวบั๊กในราคาถูกเนี่ยครับสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับทีนี้เราก็มาดูสูตรทั้งหมด 5 ข้อกันเนี่ยว่ามีอะไรบ้างจัดไป มาครับผมก็รวบรวมกฎไว้ทั้งหมด 5 ข้อเนี่ยมันก็คือสูตรเนี่ยสูตร 5 ข้อที่ทุกคนทำได้แบบว่า คุณจะเติมก็ได้ หรือคุณจะไม่ต้องเติมก็ได้นะครับ แต่คุณก็สามารถเป็นตัวบั๊กได้นั่นเองนะครับมาดูกฎกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวก่อนที่ผมจะบอกเนี่ย คือผมจะเปิดยอดเติมของผมก่อนนะ เดี๋ยวคุณจะไม่เชื่อเนี่ยว่าผมก็เป็นตัวบั๊กในตำนานคนหนึ่งนะครับกับตำนานไม่ได้ขายเสื้อผ้า แต่ลองได้ทุกตัวนะครับตัวนี้ผมพูดจากปากผมเลยนะว่าผมอะเติมไปทั้งหมด 72528นะครับ72528 แบงค์เนี่ยพอเอาไปคูณ5นะครับจะได้ยอดเงินอยู่ที่ 362,640เนี่ยคือผมเติมไปทั้งหมด 360,000นะครับก็พลัง 260 ล้านนะผมคือว่าผมเติมน้อยนะไม่ได้เติมเยอะลองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นๆดิคนอื่นเขาอาจจะเติมแบบ8-9 แสนเติมเป็นล้านอย่างเงี้ยอย่างลุงเซิร์ฟ12เนี่ย พลัง 292 ล้านนะเติมไปเกือบ 3 ล้านนะเติมไปเกือบ 3 ล้านนะทำเป็นเล่นผมเติม 300,000 แต่ผม 260 ล้านผมห่างกับเขาประมาณ 30 ล้านเองพลังอ่ะผมทำได้ไงนี่แหละสูตรเนี้ยข้อที่ 1 ที่ผมจะบอกเลยจัดไป ข้อที่1เนี่ยก็คือการเล่นสม่ำเสมอเนี่ยคือเกมเนี่ยมันไม่มีวันหยุดมันไม่ใช่แบบไปโรงเรียนบางโรงเรียนเราหยุดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมงานก็มีวันหยุดแต่เกมเนี่ยคือคุณต้อง login ทุกวันแล้วคุณต้องเล่นอย่างสม่ำเสมอเพราะวันใดวันหนึ่งที่คุณไม่ได้ login เนี่ยคุณก็อาจจะพลาดการได้รับของดีๆนั่นเองนะส่วน การเล่นสม่ำเสมอเนี่ยจะเป็นตัวบั๊กได้ไงแน่นอนอยู่แล้วเนี่ยคือมันก็ทำให้ตัวละครของเราเนี่ยได้อัพกรอบนะครับได้อัพกรอบได้หาการอัพดาวได้ทรัพยากรต่างๆมายัดให้กับทีมของเราเองเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือผมจะเตือนไว้ก่อนเลยนะไอ้พวกที่มี70ใบ60ใบแล้วไปหาเสี่ยงไปหาสุ่มเพื่อออกลูกแก้วแล้วมาปลุกตื่นเนี่ยมันไอคนทำได้มันก็ดีไอคนทำไม่ได้เนี่ยมันก็ฝากแจก ID มาหลายคนแล้วอันนี้เรื่องจริงเนี่ยครับการเล่นสม่ำเสมอเนี่ยถึงสำคัญเนี่ยบางคนมีตั๋วไม่พอนะไปหาเสี่ยงนะสุดท้ายไม่ออกนะครับฝากแจกแล้วก็เลิกเล่นกันไปนะพอคนเขาเลิกเล่นกันเนี่ยคนที่เล่นสม่ำเสมอเนี่ยก็จะต้องพลังแซงกับคนที่เลิกเล่นไปนั่นเองนะครับนี่คือกฎข้อที่1เนี่ยแล้วก็2นะครับสุ่มตัวละครที่คุ้มค่านะครับตัวละครที่คุ้มค่าคือตัวละครที่ติด meta แล้วก็ใช้ได้ยาวๆนะเอาจริงคิงก็สามารถใช้ได้นะครับก็คือยาวนะไฟประกายแสงเนี่ยคือยาวนะยาวแน่นอนนะครับซุยริวนี่อยู่กับเรามาเป็นปีเลยนะคือติด meta นานจัดเนี่ยแล้วก็คอโบลอสเนี่ยก็คือก็อยู่นะทุกวันนี้เขาก็ยังใช้นะเพราะว่าจักรพรรดิเด็กยังไม่เข้านะราชาทะเลเนี่ยโหทั้ง combo กับราชาใต้ดินทั้ง combo กับโซนิกทั้ง combo กับ G4 นะผ่านมาหมดแล้วเนี่ยราชาทะเลก็คุ้มค่าเนี่ยคุ้มค่าเหมือนกันนะพวกตัว buff speed ต่างๆก็คุ้มค่านะเอาไปเล่นในทีมรองได้นะฟีนิกแมนนี่ผมเพิ่งถอดไปเมื่อเดือนที่แล้วนะเพราะคุ้มค่าจัดนะตั้งแต่สุ่มมาจากวงล้อนะยกเว้นในหานี่นะครับที่มันไม่คุ้มค่านะไอหานี่อย่าไปหาสุ่มนะคือไม่ดีเนี่ยคือตก meta ไวนะพวกตัวละครตีหมู่ที่ไม่ค่อยมีสถานะแบบไฟไหม้ไม่มีสถานะน้ำแข็งกัดแบบฟูบุกิอะไรเนี่ยอย่าไปหาสุ่มนะไอพวกที่แบบปูแฟงปูบอมราชาทะเล UR เนี่ยถ้าไม่ใช่ลูกรักจริงไม่ต้องสุ่มนะผมคิดว่ามันอาจจะตก meta เร็วนะอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยปูแฟงก็ตกนะปูบอมก็เล่นได้อยู่ได้ไม่กี่เดือนนะครับส่วนราชาทะเลนี่ผมไม่มั่นใจนะแต่ถ้าฟูบุกิเนี่ยมีสถานะซ้อนเข้ามาเนี่ยอันนี้เล่นได้นะครับอย่างทัตสึมุกิเนี่ยคือ ulti มูเสร็จปุ๊บแล้วมีสถานะแนวทำให้ตัวละครที่ตายเกิดเนี่ยทำให้ลุกไม่ได้เนี่ยมันมีเหตุผลมันมีหลักการของมันอยู่นะครับดังนั้นข้อที่2เนี่ยก็คือสุ่มตัวที่คุ้มค่านะครับตัวที่อยู่กับเราได้นานนะครับตัวลูกรักอะไรพวกเนี้ย คือสุ่มมาแล้วเนี่ยถึงมันตก meta นะมันก็สามารถไปเล่นในทีมรองทีมที่3ได้นะมาดูกฎข้อที่3กันเนี่ยก็คือสูตรข้อที่3ของเราครับเปิดของนะครับในช่วงกิจกรรมนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะไม่ว่าจะเป็น rate การอัพดาว rate ดาวม่วงนะครับ rate core rate พวก rune พวกพลังแฝงเนี่ยเอาจริงเนี่ยเมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีนะแต่ตอนนี้มันมีแล้วนะครับซึ่งถ้าสมมติว่าเราเปิดในช่วงกิจกรรมเนี่ยมันก็จะมีเห็นไหมใช้ supply วัสดุเนี่ย10 อันเราจะได้เศษโกเคสึมาเนี่ยเห็นไหมพอเปิด30 อันเราก็ได้อีก3เศษเนี่ยซึ่งต่อให้เราไม่มีโกเคสึเนี่ยเราสามารถคุยกับคนในกิลด์ได้นะเฮ้ยนายเอาเศษแฟตแลกกับเศษโกเคสึเปล่าเราเดี๋ยวเราขอแลกหน่อยอ่ะเราก็5ดาวม่วงไวเขาก็5ดาวม่วงไวนะมันคุยกันได้นะของพวกเนี้ยคือเมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรแบบนี้เนี่ยคือผมก็เลยแนะนำว่าถ้าเราจะใช้ของเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น rate up การ์ดอัพดาว rate up การ์ดดาวม่วง หรือว่าพวกคอพวก soul ต่างๆ พวกทักษะพวกพลังแฝงพวกอะไรพวกเนี้ยเราค่อยๆเปิดตอนในกิจกรรมเนี่ยเพราะว่าทุกครั้งที่มีกิจกรรมเนี่ยมันมี rate up มาเนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมพ่วงมาด้วยนะครับเราก็จะได้ของแถมมาเนี่ยทำให้เราสามารถได้รับของมากขึ้นนะครับแล้วก็เอามาดันพลังให้กับทีมของเรานะครับเราก็จะเข้าใกล้การเป็นตัวบั๊กได้มากขึ้นนะครับเอาจริงๆผมเติม360,000แค่ตัวละครผมนี่ part 2ทุกตัวละครนะที่ผมสุ่มมานะตัวผมยังเหลืออีก275ใบนะ <laughs> เดี๋ยวมาดูก่อนข้อที่ 4 กันบ้างเนี่ยข้อที่4เนี่ยก็คืออย่ายึดติดกับชัยชนะเนี่ยแน่นอนนะเกม turn-based เนี่ยมีแพ้มีชนะเนี่ยเราอาจจะโดนเขาเปิดก่อนก็ได้หรืออาจจะได้เปิดเขาแต่เราไม่สามารถไปปิดเขาได้นะครับ10 turn เราก็แพ้อะไรอย่างงี้เนี่ยซึ่งถ้าคุณยึดติดกับชัยชนะมากเกินไปเนี่ยคุณจะต้องเสียตังค์แน่นอนเนี่ยซึ่งเราอาจจะ ไม่ต้องไปยึดติดขนาดนั้นนะคือถ้าจริงๆอ่ะเกมอ่ะถ้าเราข้ามไปตัวหนึ่งหรือ2ตัวเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะแพ้สูงแล้วเนี่ยเกมมันมีแพ้มีชนะนะครับเล่นเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนี่ยไม่ต้องแบบไปอินกับชัยชนะมากนะแพ้ได้ไม่ซีเรียสหรอกแพ้บ้างก็ได้ชนะบ้างก็ได้ชนะก็ดีใจแพ้ก็ปล่อยมันไปนะไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะสำหรับผมที่ผมผ่านมานะเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เรายึดติดกับชัยชนะเนี่ยครับคุณจะต้องเสียตังค์นะครับเห็นไหมเสียตังค์แล้วคุณก็ต้องมาสุ่ม part 2ทุกตัวละครเนี่ยพวกผมยังไม่เคยรีเลยนะยกเว้นบางตัวนะเห็นไหมดาวมงดาวม่วงบางตัวผมยังไม่รีทิ้งเลยนะครับคือมันเสียตังค์อ่ะคือผมเสียตังค์มาแล้วไงผมก็มาบอกได้ไงแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับที่ผมจะบอกสูตรข้อที่5เนี่ยก็คือดวงนั่นเองนะครับดวงนะคือเกมกาชาเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงอยู่แล้วนะบางคนอาจจะเปิด part 12ภายใน200ใบ240ใบแต่บางคนอาจจะล้างตู้300ใบมันก็เป็นไปได้นะบางคน180ใบไม่ออกลูกแก้วก็ปลุกตื่นไม่ได้อาจจะต้องเปิดถึง200ใบหรือบางคนของไม่พอก็ต้องมันอยู่ที่ดวงด้วยเนี่ยการที่ทรัพยากรของเราจะเหลือนะอย่างบางคนเปิด rate up การ์ดอัพดาวเปิด6ใบได้การ์ดอัพดาว3ใบเราเปิด6ใบไม่ได้อะไรเลยก็มีนะครับมันอยู่ที่ดวงนะแล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยไอ้พวก ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะทำให้ พลังทีมของเราเนี่ยมันเยอะขึ้นนะอ่ะมันก็จะมีพวกเนี่ยไอ้พวก orb ต่างๆเห็นไหมยิ่งบางคนนะครับรีปุ๊บได้3 orb เนี่ยไอ้3 orb เนี่ยถ้าเปิดครบทุก orb เนี่ยพลังมันก็เด้งอยู่แล้วนะครับอย่างพวกแผ่นเนี่ยแผ่นทักษะเนี่ยแผ่นการ์ด buff เนี่ยเห็นไหมมันก็มี orb ของมันเนี่ยเห็นไหมถ้าสมมติว่าเราเนี่ยถ้าเรามีเปอร์เซ็นต์เยอะๆเนี่ยคือพลังมันจะขึ้นเยอะแต่บางคนอาจจะรีแบบโอ้โหได้โจมตี3แถวเลือดธรรมดา2แถวเงี้ยมันก็สู้กับคนที่เป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดไม่ได้นะเห็นไหมพวกตัว buff เขาจะใส่เป็นเปอร์เซ็นต์เยอะๆนี่ครับคือเน้นเนี่ยก็คือข้อที่5เนี่ยดวงเลยนะครับอย่างบางคนนะเล่นเซิร์ฟใหม่นะของ speed ไม่ออกไปออกของป้องกันออกของ HP อย่างเงี้ยพลังมันก็ขึ้นน้อยเนี่ยครับนี่แหละก็คือดวงใครดวงมันนะแต่ละคนคือดวงไม่เท่ากันเองนะ เราคนดวงไม่เท่ากันเนี่ยมันก็ต้องมาวัดกันมันก็ต้องมาลุ้นกันแค่นั้นเองนะครับนี่คือสูตรทั้งหมด5ข้อนะที่ผมบอกแนวข้อที่1คือเล่นสม่ำเสมอเนี่ยคือเราเล่นประจำทุกวันเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสเนี่ยว่าเราจะได้เป็นตัวบั๊กไหมนะครับแต่ที่แน่นอนนะครับเกมเนี่ยมันไม่มีใครเล่นตลอดหรอกคือมันต้องมีคนเลิกนะครับถ้ามีคนเลิกปุ๊บพลังเราก็ต้องแซงคนที่เลิกเล่นไปมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ2 สุ่มตัวละครที่คุ้มค่าที่ใช้ได้ยาวๆนะครับถึงตก meta เราก็สามารถไปเล่นในทีมที่2กับทีมที่ 3 ได้นะแล้วก็ 3 เปิดของในช่วงกิจกรรมเนี้ยคือเราจะได้รับของรางวัลมากมาย แล้วก็ได้ของที่มันเพิ่มจากเดิมด้วยเนี่ยแล้วก็4เนี่ยอย่ายึดติดกับชัยชนะเนี่ยแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่5เนี่ยดวงนั่นเองครับนี่คือที่ผมพูดมาทั้งหมด 5 ข้อเนี่ยก็ผมก็ทำอยู่ทุกวันเนี่ย <laughs> ผมก็ยังทำอยู่ทุกวันนะแล้วก็ยอดเติมก็อย่างที่ผมให้ดูเลยนะครับตั้งแต่ต้นคลิปก็คือ 360,000นะครับแต่พลังอยู่ที่ 260 ล้านนะของในกระเป๋าก็ยังมีดองอีกบานเลยนะ ซึ่ง ตัวละครที่ผมสุ่มมาทุกตัวเนี่ยก็พา2พอวุธทุกตัวด้วยนะครับนี่คือสูตรนะครับจากผมนะจากตัวบัคเป็นยังไงกันบ้างครับกับสูตรทั้งหมด 5 ข้อที่ผมได้รวบรวมมานะครับทุกคนสามารถทำได้นะครับสำหรับเกมนี้นะคือไม่ต้องเติมเยอะก็สามารถเป็นตัวบัคได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณทำตาม 5 ข้อที่ผมได้รวบรวมมานะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ได้ทำการสรุปให้ทุกคนได้รับชมแล้วนะก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบเนี่ยใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเนี่ยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม